เรื่องของการดูแลสุขภาพตามช่วงที่เราเกิด เพราะตอนที่เราเกิดเนี่ยในเมืองไทยจะมีหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวนะครับหรือเถิบมาหน่อยก็อาจจะมีฤดูใบไม้ผลิเพราะฉะนั้นเนี่ยภูมิต้านทานที่เราสร้างไว้แต่ละเดือนเนี่ยจึงไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสังเกตเห็นคนที่อยู่ทางอากาศหนาวเย็นเนี่ยจะเห็นว่ารูปร่างเนี่ยสูงใหญ่ลำตัวค่อนข้างมีเนื้อมากแสดงว่าเด็กที่เกิดตรงช่วงเวลานั้นเนี่ยหรืออยู่ในภูมิอากาศแบบนั้นเนี่ยจะต้องอยู่ให้ได้กับสภาพภูมิอากาศที่หนาวเย็นเพราะฉะนั้นก็จะมีมวลกายหนาเพราะฉะนั้นเนี่ยในมวลกายหนาเราเรียกว่าธาตุดินเยอะ เพราะฉะนั้นในเมืองไทยเราเนี่ยก็จะมีฤดูร้อนฝนหนาวฤดูใบไม้ผลิเนี่ย ก็จะทำให้ร่างกายเราแยกเป็นสี่ธาตุเหมือนกันก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟแต่ว่าจะแบ่งย่อยๆนะครับออกมาสามธาตุก็คือธาตุที่เกี่ยวกับเรื่องเสมหะหรือว่าธาตุดินน้ำผสมกันนะครับอยู่ในช่วงกลุ่มคนที่เกิดเดือนธันวามกรากุมภามีนามีใครเกิดตามช่วงเดือนนี้ไหมครับ มกรากุมภาอ่ามีนาครับธันวาเนี่ยไปจนถึงมีนาครับในช่วงนี้อากาศยังค่อนข้างเอ่อเย็นอยู่ยังไม่เข้าเมษานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เกิดช่วงฤดูนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพที่เกี่ยวกับช่องทางเดินหายใจ เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลนะครับก็อาการพวกนี้เราเรียกว่าสุขภาพที่อ่อนแอตามธาตุเจ้าเรือนนะครับไม่ใช่โรคเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอากาศหนาวเย็นก็จะเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลได้นะครับผ่านจากช่วงเวลาที่เย็นไปก็คือช่วงเวลาตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสิบโมงนะครับพอเริ่มผ่านจากสิบโมงไปเนี่ยอากาศเริ่มอุ่นก็อาการพวกนี้ก็จะหายไป อันเราเรียกว่าจุดอ่อนแอตามธาตุเจ้าเรือนนั่นเองครับอันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งที่ต้องทานอาหารให้ตรงกับธาตุของเราก็จะมีอาหารที่แนะนำไว้เหมือนกันครับก็จะเป็นกลุ่มอาหารที่เกี่ยวกับเรื่องเอ่อเครื่องเทศขิงข่ากระชายตะไคร้โหระพาใบยี่หร่าแมงลักใบกะเพรา หลายคนอาจจะไม่ชอบนะครับแต่ไม่เป็นไรต้มยำแล้วกันนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องเอ่อธาตุลมนะครับก็จะเกิดตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนากรกฎานะครับ มีใครเกิดช่วงเมษาถึงกรกฎาไหมครับ เขาบอกกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มพวกอารมณ์ศิลปินนิดนึงเนื่องจากว่าระบบการไหลเวียนโลหิตนะครับดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือดก็ไปเลี้ยงที่จอประสาทดีส่งผลให้เป็นคนที่ คิดอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ก็มีจุดอ่อนแอเหมือนกันทำให้ปวดเมื่อยร่างกายง่ายเพราะว่าถ้าเลือดลมเดินติดขัดที่จุดไหนเนี่ยก็จะเกิดการปวดร้าวตามข้อต่อต่างๆเพราะนั้นบางทีข้อต่อก็จะมีเสียงก๊อกแก๊กได้ง่ายนะครับ อันนั้นที่เหมาะสมก็อาจจะเป็นอาหารที่มีรสชาติเปรี้ยวเล็กน้อยนะครับ คือตั้งแต่กลุ่มผลไม้นะครับในเมืองไทยนะครับถ้าที่มีรสชาติเปรี้ยวหวานนิดนึงก็จะมีพวกกลุ่ม วิตามินเกลือแร่ดีก็จะทำให้ร่างกายรู้สึกสบายขึ้นนะครับ กลุ่มธาตุสุดท้ายนะครับเป็นกลุ่มธาตุที่ทำงานได้ดีก็คือเกิดตั้งแต่เดือนธันวามกราคมกุมภามีนานะครับ ในกลุ่มนี้เนี่ยจะมีอีกธาตุหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออาจจะมีลักษณะของธาตุไฟเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจผมจะแนะนำเพิ่มเติมที่เรือนเฟื่องฟ้า
เดี๋ยวเราจะไปครับเดี๋ยวโปรแกรมเราเนี่ยจากตรงนี้เรามีเวลาถึงสี่โมงที่เราจะไปปลูกส้มโอใช่ไหมครับที่เรือนเฟื่องฟ้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีสาม
ครับ
station ที่ set up station หนึ่งคือหมอหน่องนะครับเราวนวนได้สาม สามอย่างเลยนะฮะอาจจะแบ่งเป็นสามกลุ่มแล้ววนทีละกลุ่ม อันนึงคือตรวจธาตุเจ้าเรือนนะครับหมอหน่องก็จะแนะนำได้นะว่ามีอะไรบ้างอันนึงคือทำเครื่องหอมเครื่องหอมก็จะเป็นเหมือนลูกอบรมตามธาตุเราถูกไหมฮะตามธาตุแล้วก็จะมีทำพิมเสนน้ำ
ใช่ครับ อ่ะ
นะครับเรามีสามอย่างเนี่ยทำอยู่ที่เดียวกันหมดเลยนะฮะก็อาจจะวนทำใครสนใจอันไหนอาจจะไปอันนั้นก่อนนะครับ ทุกคนอาจจะสนใจ
อ่าแล้วก็ถ้ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเอ่อระบบสุขภาพร่างกายโครงสร้างเจ็บปวดอะไรที่เป็นอยู่ประจำในพวกระบบข้อต่อเส้นเอ็นกล้ามเนื้อเนี่ยก็ลองปรึกษาได้อาจจะมีวิธีดูแลง่ายๆครับตามแบบแพทย์แผนไทยเรานะครับ
ครับ แล้วกันเมื่อกี้ผมลืมเรียนอีกอย่างหนึ่งนะครับคือที่ปีนี้ห้าสิบปีเนี่ยเอ่อเราเหมือน เดือนหน้าเนี่ยเราจะมีการ rebrand นะฮะจากการที่เป็นเอ่อ Rose Garden Riverside เนี่ยเราก็จะจะ rebrand เป็นเป็นแบรนด์ที่เด็กลงแบบคือเราเข้ามาทำให้คือทางผมกับพี่ชายเนี่ยก็จะมีมีมีคือมีจุดมุ่งหมายที่อยากให้ทำที่นี่เป็นให้ทุกคนได้เคยมาเหมือนเดิมอย่างเด็กสมัยใหม่ก็ได้มามาถ่ายรูปมาอะไรนะฮะตอนนี้ในหมู่คนไทยเนี่ยก็กำลังปรับใหม่หมดเลยนะครับคืออีกอย่างที่เราทำปีนี้เราร่วมกับองค์กรอื่นนะฮะจัดงานด้วยกันเช่นเดี๋ยวปีหน้าเอ้ยไม่ใช่เดือนหน้าเราก็จะมีอีกสองเดือนเราจะมีเหมือนเอ่อแรลลี่กับเวสป้านะขี่เวสป้ามาทำ ซี เอส อาร์ ด้วยกัน เดี๋ยวจะมีเอ่อเนี่ย launch product ใหม่เดี๋ยวอาจจะมีอะไรกับไทยไฟท์อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเรากำลังร่วมกับองค์กรอื่นด้วยก็คือเราอาจจะขอแจ้งพวกนี้ไปนะเผื่อคราวหน้าห้าอย่างห้าสิบปีมีแถลงข่าวก็อาจจะขอเชิญมานะครับก็เอ่อก็เรียนไว้ก่อนเราจะมีอีเวนต์ทั้งปีคือเป็นการเหมือนกับกึ่ง rebrand ใช้เวลาปีนี้ rebrand เอ่อเริ่มเริ่มใหม่ที่ห้าสิบปีนะฮะก็อาจจะเรียนให้ทราบไปถ้าใครมีคำถามอะไรก็มีคำถามนะครับ งั้นตอนนี้เราไปที่เรือนเฟื่องฟ้าโอเค